นะฮะ ตอนนี้เรากำลัง ถ่ายทำคลิปวิดีโอเส้นทางหมู่บ้านห้วยราบปากแควนะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะมาอยู่กันที่บริเวณ หนองประมงห้วยราบนะครับ เป็นหนองประมงที่ใช้เก็บกักน้ำและเพาะพันธุ์สัตว์น้ำนะครับ ของหมู่บ้านห้วยราบปากแควสุโขทัยของเรา ตอนนี้เป็นบรรยากาศของเดือนกรกฎาคมปี 56 ครับหน้าฝนนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ชมบรรยากาศเส้นทางของหมู่บ้านห้วยราบของเรา ติดตามชมได้เลยนะครับ ก็ บรรยากาศโดยรวมก็จะเป็นท้องทุ่งนะฮะนี่เป็นเส้นทางเดินกระสาน ของ ชาวบ้านที่เป็นเส้นทางเกษตรนะฮะซึ่งจะมาทำการเกษตรในพื้นที่แถวนี้ทั้งหมดแต่ตอนนี้เป็นหน้าฝนก็ ยังไม่ได้ทำอะไรกันมากเพราะว่า ฝนมันตกเยอะนะฮะ ตอนนี้ก็ มีความเจริญเข้ามาสู่หมู่บ้านห้วยราบนะฮะมีผู้คนมาอยู่กันมากมาย ตอนนี้เราล้อจากเส้นทางหลังหมู่บ้านนะครับ เป็นเส้นทางเลียบบ่อประมงนะฮะ ตอนนี้เราเข้ามาสู่ตัวหมู่บ้านห้วยราบแล้วนะครับชุมชนนะฮะ เอาเลยโอ้เยอะเลยที่บ้านนะ ไปไหนมานะ อันนี้ก็เป็นออกมาจากหมู่บ้านนะฮะ ซึ่งจะเข้าสู่ทางสายหลัก ของถนนวิเชียรจำนงนะฮะ ตอนนี้เราก็จะมาสิ้นสุดกันที่ทางเข้าหมู่บ้านกันแล้วนะฮะ จบการรายงานเพียงแค่นี้นะครับ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย